ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาพบอีกครั้งครับ จากคราวที่แล้วนะฮะ ที่เราได้เล่นในเรื่องของไอ้ จี ที นะฮะ G จี ที กับ จี โฟร์ ครับ วันนี้เรามาต่อกันในเรื่องของไฟกันครับ มา ข้ามนะครับ ข้าม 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 อ่านไม่ออก ไม่รู้ว่ามันใกล้จบหรือยังนะ ใกล้ ใกล้จบเลยไปเก็บไอ้ภารกิจเสริมให้นะฮะ อ่ะ เริ่มเลยดีกว่า ไม่รู้จะปรับอะไรดี โหลดนานเหมือนเดิม เล่นกี่ครั้งก็โหลดนานเหมือนเดิม ขนาดอัพคอมแล้วเนี่ย
俺には夢はない。
อืม
でも守ることはできる。
มา เออสวยอะไฟสวยมาก
そういや随分いじめてくれたっけな。
เอ้ย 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 ใช้ล่างพลังนะต้องรอเกรดเต็มนะฮะ ข้างล่าง อุ้ยโคตรเท่
悪いが倒させてもらうぜ。
เอ้ย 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 มาดิ มา มาดิ มาดิ
次行くぜ次。
วันนี้ถ้าไม่ตาย ทำอะไรได้บ้างนอกจาก อืม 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 ไฟเคยดูผ่านนะฮะ พอจำได้บ้าง พระเอกชื่ออะไร ทาคุมิ อะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็ร่าง ร่าง ร่างหยุดเวลาโคตรเท่ น่าจะชื่ออะไรนะไฟเอ็กเซลป่ะ
どういう状況だこれは。
มั้ง รู้เหมือนกัน มันก็สวยดีครับ <laughs> มอไซค์แดนเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ย เป็นใช้ได้แล้วเนี่ย ลอง
いねえな。
อืม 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 อ้าว นี่อะไรอ่ะ อ้าว มอไซค์เนี่ย ชื่ออะไรนะออโต้วาจิน
なんとかなりそうだ。
อุ้ย ทำมาตายโคตรเท่ อ้าว ได้แค่นี้ นี่ทำอะไรได้ อืม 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 ช้าต่อย
悪いが倒させてもらうぜ。
ไฟตอน ตอนคืนแล้วมีไฟขึ้นตามตัวอย่างเงี้ยเท่ เท่มาก Awakening อะ ไฟบัสเตอร์ นี่ทำให้ตายโคตรเท่เห็นไหม
めんどくせえな。
อย่างเท่
手こずらせやがって。
ไอ้
悪いが
รี
倒させてもらうぜ。
รีเฟนเดอร์ รีเฟนเดอร์ฮะ อืม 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 อืม
なんとかなりそうだな。
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ เฮ้ย อ้าวหมดแล้ว
おいおい、冗談じゃないぜ。
ทุบหาของครับทุบหาของ เอกลักษณ์จริงๆ <laughs> อุ้ย เอาไม่ทัน
ひどいよ。
โอ้เสียดาย
ごちゃごちゃ考えていても仕方ない。
อะไรเนี่ย เก็บไปตัวข้างบนไง มันไม่โดนอ่ะ นี่เหรอ เออ การนี้จัดการนี้ อืม เออสอยฮอมาหรือว่าสอยไม่ได้ อันนั้นเลือดฮอปะน่าจะใช่ เออใช่แหละ <laughs> ค่อยเอามือตบมันลงมา ลง อีกทีเดียว อีกทีเดียว อีกลำนึงอยู่ไหนวะ ลำนึงอยู่ไหนอะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ ไม่น่าใช่ นี่ดีกว่า เฮ้ย เสียงโคตรหล่อครับ
悪いが手こずらせやがって倒させてもらうぜ。
เสียงระบบ ไฟยังหล่อ
戦うことが罪なら
มา มาดิ มาดิ
俺が背負ってやる。
มา อีอี นี่ไง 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 โอ้จะได้เก้าสิบวิ ไอ้
悪いが
เอาหมดซะแหละ
倒させてもらうぜ。
มาช่วยกันหน่อย มาช่วยกันหน่อย ผมไม่รู้เหมือนกันว่ากำจัดตัวที่มันเขียนมีหัวเนี่ยมันจะได้อะไรแต้มเพิ่มป่ะ ลองดูแล้วกัน ปกติผมก็จะข้ามทุก part นะ
次行くぜ次。
<laughs> แต่ไม่ไม่ไม่เห็นมันมีอะไรนี่เลยอาจจะได้ rank เพิ่มก็ได้เราครั้งนี้ลองสังเกตดูครับ
たっぷりお返ししてやるぜ。
เลือดเยอะด้วยนะพวกเนี้ย อีกหนึ่ง Defender อ๋ออยู่ข้างนอกเนี่ย เอาบั๊กเหรอ เฮ้ยบั๊ก โอ้ช่างมันก็ได้เสียดาย
ほらよ。これでいいんだろ。
อืมอืมอืมหมด หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วทำไงต่อเอ่ย
悪いが、倒させてもらうぜ。
เอ่อ อ่ะ ยิงใคร เออยิงมัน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  เออเดี๋ยวผมอาจจะตัดตรงนี้ฮะ <laughs> มันจะตายไหมเนี่ยลองดู อืม อืม โอ้โหไม่เข้า
お前らにやられるなんて真っ平だぜ。
อ้าว
お前らにやられるなんて真っ平だぜ。
ตายสักทีตายสักที บักได้แบบทุเรศมากอ้าวคันตีแล้วจบเลย
Complete. Start up.
เนี่ยร่างเนี้ยเท่ผมชอบมากกว่าร่างสุดยอดแต่ถ้ามาใต้ร่างสุดยอดมันเท่กว่า อ่ะเท่จริง
One. Time out. Information.
ผมถ้าไม่ติดบั๊กเมื่อกี้สวยเลย ได้ซีครับได้ซี เจอกันใหม่พาร์ทต่อไปครับ
นายทำอะไรลงไปทำเธอเป็นของตายหรือลืมทำนายทำให้เธอเสียหายฉันจะไม่ปล่อยนายไว้แต่คงทำได้แค่คิด